สวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับผม เมื่อนี้ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหก เมื่อวันพุธลาวพัฒนาสามตัวบนก็คือเจ็ดแปดห้า สองตัวล่างก็คือแปดเจ็ด เบิ่งเลขพี่น้องเลขบ่มีแต่เจ็ด มีแต่เจ็ดกับห้า เบิ่งมือวันจันทร์ มือวันจันทร์ก็ หกเจ็ดห้าห้า หกเจ็ดห้าเจ็ด มือวันจันทร์ มือวันพุธ แปดห้าแปดเจ็ดพี่น้อง อันนี้คือลาวพัฒนาเนาะ อันนี้มือวันพุธ ของปูศูนย์เจ็ด ของปูศูนย์เจ็ดนี่เข่าแปดห้าตรงๆ เข่าแปดห้าบนตรงๆ เลขวิ่งของปูกับเข่าที่หา เก้ากับหากับเข่าที่หา ส่วนตัวเน้นปูกับเน้นสี่ ห้าสี่ แปดห้า เข้าแปดห้าพี่น้องเข้าแปดห้าตรงๆ ส่วนล่างมันออก ส่วนล่างนี่บ่เข่าเนาะพี่น้องล่างบ่เข่า เอา ล่างมันออกแปดเจ็ดของปูเก้าเจ็ดซะ บ่เข่าพี่น้อง เข้าแปดห้าบนเข้าตรงๆเข้าแปดห้าตรงๆ เอา เอามาตามกันต่อ วันศุกร์ ยี่สิบเก้า ธันวาหกหก ลาวพัฒนา
โอ้ ไป นำเทิงสองเลยตัวนี้
แล้วกินเลย
ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด บนล่าง บนล่างวิ่ง เจ็ด เจ็ดกับสามบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสาม บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสาม จับคู่ เจ็ดสาม หกสาม ห้าสาม เจ็ดสี่ หกสี่ ห้าสี่ เจ็ดห้า หกห้า ห้า ห้า จะมีตัวกัน ตัวกัน เจ็ด เจ็ด สาม สามตัวกันได้พี่น้องอันนี้ตัวกัน ตัวกัน เจ็ดเจ็ดสามสาม ส่วนตัวเน้น หกสาม เจ็ดห้า งวดที่แล้วเข้าตัวเน้นได้พี่น้องได้อ ตัวปูบเน้นกะพิจารณาเบิ่ง ตัวเน้นคือหกสาม ตัวเน้นได้พี่น้อง เลขวิ่งบ่มีตัวเน้น เลขวิ่ง งวดที่แล้วแปดหาเข้าตรงๆเข้าตัวเน้นนี่พี่น้องนี่ ตัวเน้นของปูนี่เป็นหาซีแปดหานี่เข้าตัวเน้นแปดหาตรงๆ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อวันพุธที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกหก ก่อนรัฐบาลไทยออกก่อนมือหนึ่งเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสาม จับคู่ เจ็ดสามหกสามห้าสาม เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่ เจ็ดห้าหกห้า ห้าห้าตัวกันเจ็ดเจ็ดสามสาม อ้าวพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งใกล้ปีใหม่แล้ว กับวิเคราะห์เบิ่งคันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สุคน ใครอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเรื่อยๆเฮงกัน ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว เอาถ้าชอบคลิปนี้เริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อแล้วก็บ้านเฮาพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม